สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World of Tanks นะครับ วันนี้ผมมาพากอะอยู่กับรถถังเชอร์ชิลนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพปืนแล้วก็อัพป้อมปืนไปแล้วนะ นี่นี่ผมพาไปดู นี่เลยครับนี่เห็นไหม ก็อย่างละ ห้าพัน ดาวเนาะ ก็ตอนนี้ก็อัพ ปืนมามันจะยิงแรงขึ้นนะทุกคน ผมไปเล่นมาหนึ่งรอบนี่ดูดาว ห้าร้อยสามสิบแปด นี่ มันยิงตอนนั้นผมยิง ผมยิงได้นัดเดียวแล้วผมก็ตายนะ โดนลุม มันยิงในทั้งหมด เอ้ย damage เจ็ดสิบแปด นะครับ แรงขึ้นอย่างเห็นเห็นเนาะ แล้วก็รถถังอันนี้ผมได้การทำการใส่ลายไปแล้ว มันมีลายแบบสองประเภท แบบซื้อแล้วก็ไม่ต้องเติมอีกเลย อันนี้แบบ ผมไม่ใช้เพชรเอเหรียญทองซื้อนะ ผมใช้เงินซื้อนะ ถ้าไปเล่นหนึ่งครั้งมันต้องเติม สองร้อยห้าสิบ นะทุกคน เออ มันก็ผมว่ามันก็ มันก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก สองร้อยห้าสิบ นะ มันก็ไม่ได้เยอะนั่นแหละ ถ้าเหรียญทองผมไว้เสียดายนะ ผมเหลืออีกร้อยเดียวเนี่ย ผมจะไปซื้อช่องเก็บ เอ่อ ช่องรถถัง ห้าช่องนะ หนึ่งพัน หนึ่งพันเหรียญนะทุกคน เออ ไป เดี๋ยวพาไปเล่นกัน เลโก้ ไปละ กดเริ่มละ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายหนึ่งสามสิบ หกนาทีนะทุกคน โอเคครับ เข้าเกมละ ไป ไปฝั่งโน้น ไปฝั่งโน้น กระสุนก็เพิ่มมาหนึ่งอย่างเป็นกระสุนแรงสูงนะนี่ผมเอากระสุนแรงสูงมา ยี่สิบเจ็ด นัด กระสุนเจาะเกราะแบบแข็งแบบ สิบ นัด แล้วก็กระสุนธรรมดาอีก สามสิบห้า นัดนะทุกคน มันไม่ได้ลด เอ่อ อะไรนะ ช่องเก็บอาวุธลงหรอก แต่มันเพิ่มกระสุนมาให้นะทุกคน ไปครับ นี่ครับ ปืนเราจะใหญ่ขึ้นนะครับ จากปืนอันเล็กๆเนาะ แบบดูกับสม สมกับตัวรถถังนี้นะครับ ปืนอันเล็กแม่งไม่สมกับตัวรถถังเลย บางคันรถถังคันใหญ่ๆคันใหญ่มากแต่ปืนเล็กนิดเดียวเอง ไม่เข้า ไม่เข้าเออ มัน มันไม่สมกับคันรถถังคันใหญ่ไง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เพื่อนแม่งผมทักมาแป๊บ แคทเกมอยู่ไม่รู้เรื่องไงวะเนี่ย โอเคครับ โอเค โอเค แป๊บนะ เพื่อนผมคนนี้ไม่รู้ว่าถามนะ ผมก็แบบไม่รู้ถามว่าลงคลิปใหม่แล้วหรอ ผมก็ ตอบไปว่าใช่ เขาไม่เห็นหรือไงว่าผมลงแล้วนะ เขาถามมาตลอดเลยนะว่าผมลงคลิปใหม่แล้วหรอ เวลาผมลงคลิปนะ เออ ก็ ไม่คุยนะครับ ไม่ค่อยมีเพื่อนคุยเลยนะตอนเนี้ย แต่ก่อนก็คุยกับ มีเพื่อน มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะ เป็นผู้หญิงคุย คุยอยู่ แต่ตอนนี้ก็เลิกคุยกันไปแล้วนะทุกคน เออ ตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกันแล้วนะ คุยแบบเพื่อนนะครับ ไม่ได้คุยแบบแฟน เออ เห็นไหมมันยิงแรงขึ้นอ่ะ เจ็ด เอ้ย แปดสิบเจ็ดนั่นไง เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันยิงผมเข้าวะ คุยแบบเป็นเพื่อนนะครับ แบบผมชอบคุยกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับ ผู้ชายแม่งคุยแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ ผู้หญิงคุยรู้เรื่องมากกว่า ผมชอบคุยกับผู้หญิงมากกว่านะครับ เออใครใครชอบคุยกับผู้หญิงก็เหมือนผมก็เม้นมาได้นะนะ ผมมีคนหนึ่งแหละที่ชอบคุยกับผู้หญิงนะครับ ถอยถอยถอย คนนั้นป้อมปืนมันเสียหายวะ แตกไปแล้วแตกไปแล้ว อุ้ยอุ้ยชุลมุนมากตอนนี้ ออกมาออกมาแล้วจะออกมาไหม จะออกมาหรือไม่ไม่ออกครับมันถอยไปแล้ว นี่ไงอู้แรงมากครับเก้าสิบเอ็ด ดีดีดีอัพป้อมปืนมาแล้วยิงแรงขึ้นถ้าถึงป้อมปืนอันสุดท้ายที่มันเป็นชั้นสี่เนี่ย ไอ วี เนี่ยผมว่าแม่ง อาจจะถึงร้อยนะถ้ายิงดีๆอ่ะ เจอตัวจับจนได้ครับ จะไปไหนได้ก็ไม่เนี่ยออกกันอยู่แถวเนี้ย แล้วเป็นผู้กล้าหาญชาญชัยเองมี เอ็ม เจ็ด ของมันแตกอยู่ตรงนี้หนึ่งคันครับ โอ้ออกมาเจอยิงแล้ววะเข้าแรงอู้เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แม่งเอ้ยทุกคนนะผมออกตายผมออกไปแม่ง ตายแน่ๆเลย มันยิงมาอีกฝั่งหนึ่งครับมันไม่ได้ยิงมาจากข้างหน้าเฮ้ยมันยิงมาจากข้างหลังไม่ได้ไม่ได้ยิงมาจากข้างหน้านะ ชิปหายแล้วเรียบร้อย โอ้โหทุกคนจบแล้ว จบแล้วจบแล้วครับ ผมถ้าผมไม่ออกมานะผมก็ไม่โดนยิงหนักถึงขนาดนั้นนะ เออแล้วทำไมเกาะผมรู้สึกว่าจะบางวะมันใช้กระสุนเจาะเกาะหรือเปล่าวะ มันยิงผมเข้าได้ไงวะมันอยู่ตั้งไกล เดี๋ยวดูคันอื่นกันบ้าง คันนี้ทำไมอยู่นี่อ่ะ มีศัตรูอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ทีสามสิบสี่เพิ่งเล่นนะเนี่ยกระบอกปืนยังสั้นอยู่เลย มีแพนเซอร์ไอวีอยู่ฝั่งนู้นอันนี้รถถัง อุ้ยไอ้นี่แม่ง ฉลาดว่ะทุกคนดูมันดิ โคตรเกรียนอ่ะโคตรเกรียนอ่ะทุกคนดูมันดิ แม่งไอ้วงธงแม่งอยู่ตรงนี้แม่งมาแอบ ยึดฐานอยู่ตรงนี้เลยวะแม่งโคตรเกรียนอ่ะเฮ้ยไม่ต้องออกไม่ต้องออกหรือมันซุกวะ มันแอบมันเกรียนเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนเออไม่ต้องออกไปออกไปนายโดนยิง อยู่นี่แหละ เชื่อเราเชื่อเราอยู่นี่แหละ เออคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยคุ้มคุ้มกันเพื่อนเราหน่อย โอเคครับมีเพื่อนเรามาดันแล้วดีมากดีมากดีมาก เฮ้ยเพื่อนเราสายเกียร์เหรอทุกคนเอาเรื่องว่ะไม่ต้องออกไป จะออกไปทำไมเนี่ย ได้หกสิบห้าแล้วโอ้อะไรวะ อ๋อเราจะชนะอยู่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้มาทิวด้า เดี๋ยวนะ มาทิวด้าไอวีเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ทุกคนทำไมมาทิวด้าปืนของผมมันไม่เหมือนของมันวะ ถ้าปืนยาวขนาดนี้ไม่ต้องมีรอยต่อดิวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูเออเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูละ ยิงไม่เข้า ยิงข้างหลังยังไงไม่เข้าวะ พวกเพนเซอร์ยิงข้างหลังยิงเข้าง่ายมากครับ ทำไมมันยิงไม่เข้าวะ เฮ้ยเพื่อนเราเกรียนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเพื่อนเราเกรียนอยู่นี่ เออเพื่อนเราสายเกรียนอยู่นี่ เออ อ่ะไอ้มองดีๆหน่อย เออ เออ นี่นี่นี่เพื่อนเกรียนอยู่นี่ เออ เพื่อนเรา เดทไปแล้วครับ ไอ้มาทิวด้าทำมาเร็วกว่านี้มันตามเพนเซอร์ทัน เบรกเบรก เบรกเบรกเบรกมึงยิงมาทิวด้าไม่เข้าหรอก นี่ไง เฮ้ยแม่งแรงว่ะเฮ้ยมาทิวด้ายิงเปล่าวะ เฮ้ยมาทิวด้าแม่งยิงว่ะเฮ้ยแรงยังวะ เชี่ยแม่งโคตรแรงนะผมต้องกลับไปดูแล้วถ้ามันอัพป้อมปืนต่อได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 คอไปเมนูเกมก่อน เฮ้ยทำไมมันยิงได้วะทุกคน ปืนแม่งกระบอกโคตรใหญ่อะ เฮ้ยได้เงินมาสามพันกับดาวอีกสองร้อยห้าสิบเก้า ทำไมค่าใช้จ่ายผมเยอะจังวะลบหายไปทั้งห้าพันน่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย รถถังหนัก ในนี่มาทิด้าเรา เออของผมก็อัพป้อมปืนต่อไม่ได้นี่วะ เฮ้ยแล้วทำไมป้อมปืนมันใหญ่วะ หรือว่ามันติดอันนี้วะ ไม่รู้นะทุกคนนะ ติดนี้ไม่น่าใช่นะ โอเคนะ ไม่น่าใช่นะทุกคน เฮ้ยมันไปซื้อมาทิวด้าแถวไหนมาวะเนี่ย เออมันไปซื้อมาทิวด้าแถวไหนมาวะ โอเคถ้าใครรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นก็ช่วยเม้นมาหน่อยนะครับ เออแม่งทุกคนมันมีคนมาเม้นผมว่าเพื่อนผมนี่แหละมันเม้นบอกว่ามันคราวนี้มันไม่ได้ชื่อเชอร์ชิลนะมันชื่อเชอร์ชิล เอ่อสระเอชอช้างวอแหวนนะผมอ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกเชอร์ชิลเชอร์ชิลชอเอ เอ้ยไม่ใช่ชอ เอวอเชล เชลเชอร์เชลเชอร์เชลเชอร์เชลอะไรนี่แหละ เออถ้าก็ขออภัยนะครับมันอ่านผิดคือแบบก็พี่คนผมพูดตามพี่ คนนั้นนะผมไปดูใน YouTube ครับบอกว่าเชอร์ชิลนะครับรถถังแบบนี้แหละ แต่มันคนละเกมกันแต่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่ไงโอ้โหยิงยิงยิงโดนเกาะผมสองนัดเลยเว้ย เป็นไงล่ะเกาะก็แสดงว่ามันใช้กระสุนเจาะเกาะยิงผมแน่เลยตอนที่ รอบที่แล้วมันยิงผมเข้าเนี่ย นี่ไง มาใช้กระสุนแรงสูงละถอยถอยถอย ถอยดีวะถอยดีวะ คันนี้แม่งเกาะอย่างหนาคันนี้อยู่หน้าเราเนี่ย ไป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 เราเราเราขอไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้แยกกับเพื่อนเราบ้าง เฮ้ยเฮ้ย แป๊บแป๊บ มีใครยิงไหมวะเนี่ยไม่มีไม่มีขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เห็นหนึ่งคันข้างหน้า นี่ไงเชอร์แมน อู้นัดละร้อยยี่แค่ดูกระสุนอีกหนึ่งนัด มันแตกแน่ อุ้ย ยิงไม่เข้า แม่ง เดี๋ยวออกมาดิเชอร์แมน เชอร์แมนออกมา อย่าแอบ อย่าแอบ ออกมาดิเฮ้ย ฮันแน่ ฮันแน่ มีจุก มีจุก ใครยิงวะ นี่ไง ถอยละ โอ้โห ฝั่งนู้นนี่หว่า ดีนะยิงเราไม่ค่อยเข้า เกาะแล้วหนาครับ เกาะข้างดี ถ้าผมหันหน้าไปมันน่าจะยิงไม่เข้าเลยแหละ เกาะข้างแล้วก็หนาพอๆกับเกาะ เอ้ย เกาะข้างแล้วก็ หนาพอๆกับเกาะหน้านั่นแหละ อ้าว ชิบหายละ คนยิงตายแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมา ตรงนี้กันได้วะ เดี๋ยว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  ไปฝั่งไหนดีวะเนี่ย Help me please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  มันมาแล้ว Help me please ไม่ทัน โอ้ย มันลุมผมครับทุกคน โอเค ปืนเล็กๆนี่ปืนกลใช่ไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ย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 น่าจะใช่นะทุกคน ปืนกลข้างหลัง เพื่อเราเหลืออยู่สามคัน โอ้โห ไอ้นี่มันแอบมาข้างหลังเขาเลย เอ ยี่สิบ มีความเร็วที่ดีมากครับ แล้วมึงไปล่าไปหน้าป้อมปืนเขาเนี่ย มึงคิดว่าเขาจะไม่ยิงเลยวะ ปั้ง เรียบร้อย แพ้สองตาอีกแล้วครับทุกคน แพ้ เชื่อผมไหมว่าแพ้ เดี๋ยวคันเดียวเนี่ย คันเดียวปะทะอีกห้ามันจะชนะได้ไง ยิงมันให้เป็น เอ็ม เจ็ด มาช่วยกันแล้ว เรียบร้อย แพ้ครับทุกคน สองแล้ว ตาหน้าเราต้องชนะนะครับ เดี๋ยว ถ้าแพ้ เอ่อ ถ้าแพ้ก็ ผมเล่นไม่เก่ง ถ้าชนะตาหน้าแสดงว่าผมก็เล่นใช้ได้นะ เนี่ย ตังค์ผมโดนลบเลย ไม่เป็นไรไปต่อตาสามครับทุกคน ไปครับ มารอบสุดท้ายแล้ว เราต้องชนะให้ได้ครับทุกคน ตาม เค วี ของเราไป เฮ้ย แล้วทำไมรู้สึกว่ามันช้าลงวะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันช้าลง อ๋อ ผมรู้แล้ว ก็คือตอนนั้นผมไปดูเว้ย น้ำหนักปืนเพิ่มขึ้นแบบ มหาศาลนะ เออ เดี๋ยวผมต้องแบบ ต้องเก็บดาวเพื่ออัพเครื่องยนต์แล้วแหละ มันช้าเกินไปไม่ได้นะครับ รถถังเนี่ย มันจะหนีเขาไม่ทันแล้วก็ตามเขาไม่ทันด้วยนะ เค วี มันจะพาผมไปไหนวะ เจอตัวจับเฉยเลยเว้ย ทำไม เค วี มันเจอไม่ไม่เจอตัวจับ ทำไมผมเจอวะ รู้สึกว่ามันจะพาเราอ้อมใช่ไหมเนี่ย อ้อมไปข้างหลังนะ อันนี้อะไรที่ขุดเจาะน้ำมัน เพิ่งเห็นนะเนี่ย เล่นด่านนี้ก็บ่อยๆทำไมเพิ่งเห็นวะ เลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ตาม ตามไปครับ ตาม สงสัยมันหนักปืนแน่เลยวะที่มันช้าลงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปอัพเครื่องยนต์แล้วครับ เพราะว่าปืนมันหนักนะ ปืนกระบอกใหญ่มันหนัก แต่ข้อดีก็คือยิงแรงนะครับ มันจะพาเราไปยึดธงใช่ไหมเนี่ย ยึดธงก็ดีนะ ธงอยู่ฝั่งไหนเอ่ย อยู่ฝั่งนี้ เลี้ยว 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 มีใครยิงหนับหนุนไหมเอ่ย อยากได้หนับหนุนไหม ใครจะให้ยิงหนับหนุนไหม มีใครเป็นเป้านิ่งให้ยิงบ้างเอ่ย มาแล้ว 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 โดน ร้อยสิบเอ็ด เอ้ย ร้อยเอ็ด เข้ายึดธงดิ โอเคครับ ยึดธง ยึดธง เฮ้ย ยิงไม่ทัน เอ เอ ยี่สิบ หันหน้า หันหน้า เอ็ม ซี เชอร์แมน โอ้โห มากันเป็นพวนเลยเว้ย โอ้โห มันเหลือครบทุกคันเลยเว้ย เอาไงดีวะทุกคน เดี๋ยวไปฝั่งโน้น เดี๋ยวไปฝั่งโน้น เวลานี้ได้ดีง่ายๆ เราเหลือแค่สามคันเองอะ ดีนะ ทำไมผมมาอยู่ตรงนี้คันเดียววะ ไม่เป็นไร เค วี อยู่ข้างเรา ใช่ เค วี อยู่ข้างเรา พวกมันมากันแล้ว เยอะด้วย ถอย ถอย ถอยครับ ถอย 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 อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห เจอหนักเลยผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถอย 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 ติดอะไรวะ เฮ้ย เดินหน้า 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 ถอย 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 เร็ว ถอย เร็ว ถอย ถอย เร็ว ถอย เร็ว กระสุนแรงสูง กระสุนแรงสูง ยิงไม่เข้าอีก เซอร์แมนเกาะมันนานจังวะ อะไรทำไมผมถอยไม่ได้วะ เรียบร้อยเลย แม่งก็สุดยอด กระหน่ำผมหนักมากอะ แม่งยิงผมคนเดียวเลยเว้ย แพ้ตามความคาดหมายแล้วครับทุกคน อ่ะ แพ้ตามความควบ เอ้ย คาดหมายนั่นแหละ มันชนะได้ไงอยู่แค่สามคันดวลกับหกคันนะ เนี่ยผมต้องไปอัพเครื่องยนต์ละ ตอนนี้ความเร็วของเรา อยู่ที่ ในว่าความเร็วนี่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 อยู่ที่ยี่สิบหกเท่าเดิมเลย ทำไมรู้สึกว่ามันช้าลงนะ เปรียบเทียบกันเก่าสิ นี่ครับน้ำหนักมันเพิ่ม น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะ กิโลหรือเปล่าไม่รู้ แต่แต่ความใหญ่ของกระสุนเพิ่มขึ้น แล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้น เวลาจุกระสุนเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นหรือลดลงวะ เพิ่มขึ้นมั้ง เอ้ย ไม่ใช่ที่ผมไปเปรียบเทียบกับอันใหม่ กระบอกสุดท้ายนี่ รู้สึกว่าความแรงจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลยนะเนี่ย กระบอกเนี้ย เก็บดาวอีก ห้าพัน นะทุกคน แล้วก็ ก็จะเป็นการบรรจุกระสุนก็จะเป็น หก วิเลยนะ หกจุด หนึ่ง วิ จอก่อนนี้เพิ่ม สิบห้า เนี่ย แล้วก็นี่นี่นี่ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะทุกคนเนี่ย ไหนดูสิ โอเค ก็คลิปที่แล้วก็ชนะครบทุกตานะครับ สามตา แต่คลิปนี้ก็แพ้ครบทุกตาเหมือนกันนะครับ สามตานะ โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย